นักร้องสาวดังยอมรับอยากเป็นดารามากแต่ไม่ได้เป็นสักที สวยเก่งมากความสามารถสุดๆสำหรับอาร์มชุติมานอกจากเป็นนักร้องนักแต่งเพลงล่าสุดเธอ เป็นนักแสดงแล้วในซิทคอม Unlimited Love บริษัทนี้ไม่มีจำกัด ล่าสุดเธอเปิดใจเผยอัปเดตงานตอนนี้มีคอนเสิร์ตมาเรื่อยๆค่ะแล้วก็มีคิวแสดงซีรีส์ซึ่งตอนนี้มีสองเรื่องเลยต้องแบ่งเวลาทั้งงานคอนเสิร์ต และงานแสดงหนูอยากเป็นดาราแต่ว่าก็ยังต้องร้องเพราะเราก็ทิ้งอาชีพนักร้องไม่ได้ถามว่า จะคัดงานการแสดงที่เข้ามายังไงมันไม่ได้คัดเลยค่ะเพราะมีอยู่แค่นี้หัวเราะใครติดต่ออะไรมาเอาหมดแต่มันมีแค่นี้ค่ะเตรียมตัวกับการเป็นดารายังไงบ้างเราเตรียมตัวมานานแล้วอยากเป็นดารามากไม่ได้เพิ่งจะมาตั้งรับหรือว่าเตรียมตัวตอนนี้อยากเป็นมานานมากแต่ไม่ได้เป็นสักทีทุกครั้งที่ได้สัมภาษณ์ก็เหมือนเราได้ซ้อมเป็นดาราไม่ว่าจะหน้ากล้องหรือหลังกล้องเราก็เหมือนแสดงละครตลอดเวลาบางทีก็เหนื่อยนะคะตอนนี้ก็ยังไม่กล้าเรียกตัวเองว่าเป็นนักแสดงเต็มตัวเรียกว่าเป็นนักแสดงมือใหม่ดีกว่า